เช่ารถบ้านไปปักหมุดกันที่จังหวัด จะทำการเนรมิตรถบ้านให้เป็นสถานที่ตั้งแคมป์ของเรา
สายลมพัดมา สายลมพัดมา ตรงข้างห
บรรยากาศโคตรดีเลยดูข้างหน้าดิ
ู นกน้อยห้องดัง ประสานเสียงเพลง เสียงนาฬิกา นาฬิกา ก็ห้องบอกเวลา
หมีเที่ยว สวัสดีค่ะทุกคนหมีเที่ยวทริปนี้ก็จะพาไปเที่ยวกันที่ ราชบุรี แต่ก่อนไปเที่ยวนะคะจะมาขอแชร์ไอเดียในการไปเที่ยวของแบร์ครั้งนี้นะคะ คือแบร์ไป research มาว่าที่ประเทศไทยมีให้เช่ารถบ้านเพื่อขับไปเที่ยวด้วย ซึ่งเอาจริงๆแบร์ไม่เคยเช่ารถบ้านเพื่อขับไปเที่ยวเลย เคยเห็นแต่แบบ vlog ของฝรั่งเห็นแต่ของต่างชาติว่าแบบเออ you you สามารถเช่ารถบ้านหรือว่า you มีรถบ้านสามารถขับไปเที่ยวไปจอดไปนอนในสถานที่สวยๆสถานที่ต่างๆได้ทริปนี้อยู่ประเทศไทยก็ขอเอาบ้างค่ะ ก็เลยไป research มาเขาให้เช่ารถบ้านเหมือนกันของ Motorhome Rental นะคะ แบร์ก็ search แบบมั่วๆเลยเจอใน Google ค่ะ เขาขึ้นมาอันแรกนะคะ แบร์ก็เข้าไปในเว็บของเขาเนาะนี่หน้าแฟนเพจเว็บของเขาเลยนะคะ ก็จะคลิกไปตรงว่าเลือกรถของคุณนี่ว่าสั่นเราก็จะได้รถประมาณแบบมีรถเขามีรถให้ให้เลือกสองแบบ แบบคันเล็กและแบบคันใหญ่คันใหญ่อะต้องใช้คนขับ ผู้เชี่ยวชาญขับคันเล็กเราสามารถขับเองได้ มันก็ตอบสนองความต้องการของดิฉันคือฉันจะขับคันเล็กไปเที่ยวนะคะ ราคาอยู่ที่สองวันหนึ่งคืน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่บนรถสามารถนอนได้ห้าคนนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหารห้าคนได้เท่าไหร่คุณก็คนละ สามพัน ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการแบบว่าไปเที่ยวนะคะ ก็ตี budget ไปอ่ะง่ายๆคนละประมาณ สามพันห้าร้อย ค่าเช่ารถบ้านขับไปเที่ยวเนาะค่าน้ำมันแต่ต้องเสียค่ามัดจำ สามหมื่น สามหมื่น บาทค่ะ แต่ไม่เป็นไรยังไงก็เพื่อเพื่อเพื่อคอนเทนต์เพื่อทุกคนเผื่อทุกคนอ่ะอยากจะไปเที่ยวตามได้ไงก็สามารถมาเช่ารถแบบแบร์ได้จ่ายมัดจำไป สามหมื่น เดี๋ยวถ้ารถไม่เป็นไรเขาก็จะคืนมัดจำให้เรานะคะทริปนี้แบร์ก็หา location ไปปักหมุดกันที่จังหวัด ราชบุรีค่ะไปเมืองโอ่งกันแต่เราจะไปเที่ยวกันที่แถวแถวสวนผึ้งไปดูบรรยากาศแถวสวนผึ้งเพราะยังไม่เคยไปสวนผึ้งเลยแต่หลายๆคนบอกว่าสวนผึ้งน่าเบื่อมากแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่เราจะไปดูกันว่ามันจะมีอะไรให้เราได้เที่ยวและแบร์จะมาฝากให้ทุกคนได้ดูด้วยกันค่ะ <laughs> ไปเจอกันวันรับรถค่ะทุกคน Let's go Good morning ตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไป ราชบุรี
เย้ อันนี้คุณปายนะคะ แล้วก็คุณต้นฝนค่ะ เป็นเพื่อนร่วม Sneak Out ของแบร์เองนะคะ แล้วก็มีคุณม่อนอีกคนนะคะ ตากล้องสุดหล่อของเรา นี่รถบ้านคันนี้เราได้ทำการเช่ามาเรียบร้อยแล้วจาก Motorhome Rental จาก Rich Camp นั่นเองนะคะ อะไรจ๊ะ จ้าขอเปิดรายการแป๊บหนึ่ง คือวันนี้เราจะมารับรถกันค่ะทุกคน หน้าตาของรถเราก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแบร์นะคะ ไปเรียนรู้วิธีการใช้รถกับพี่สตาฟของเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถคันนี้ ไปเที่ยวจังหวัด ราชบุรี กันค่ะทุกคน นี่ ป่ะพอไหม ก็ออกเดินทางเลยค่ะ
ถ้าน้ำเต็มมันจะเดินออกด้านล่างสายไฟมันจะมีสองสายครับ
อ๋อ ตรงห้องอาหารก็สามารถทำเป็นเตียงนอน
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วคะคุณแบร์
ตอนนี้นะคะก็ถึงที่จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรี แล้วนะคะกำลังจะเดินทางเข้าสู่อำเภอสวนผึ้งค่ะ
เออยังไงยังไงขับรถมาสบายไหม
ขับง่ายๆอ่ะก็แค่เหยียบแล้วก็ตั้งพวงมาลัยพวงมาลัยอาจจะหนักนิดนึงนะคะแต่อันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้ไง
อ่า
เป็นเกียร์ออโต้ก็แบบเออมันก็สะดวกอ่ะมันก็แบบรถถามว่ามันหนักไหมก็นิดหน่อยแต่ไม่ได้ขับยากยิ่งคิดว่าคนอื่นน่าจะขับได้เพราะแบร์ตัวเล็กๆแบร์ยังขับได้เลย
โอเค
What? ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราลง list กันไว้ว่าเราจะกินเป็นมาม่าหม้อไฟ ก็เป็นมาม่าใส่มาม่านี่แหละแล้วก็อาจจะมีเครื่องแบบหมูหมูไม่หมูเห็ดเป็ดไก่
อ่า
ก็ใส่ไปทำเป็นหม้อไฟกินกันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกินร้อนๆเขาบอกว่าอากาศที่ที่เราจะไปอ่ะมันอากาศเย็นต้องหาอะไรกินร้อนๆสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะแวะซื้อร้านค้าชุมชนเพื่อที่จะเป็นการอุดหนุนแม่ค้ารายย่อย
โอเคไปเจอกันที่ที่พักกันเลย
ไปโรสค่ะ มาค่ะทุกคนเราจะมาซื้อ ของกินสวัสดีค่ะคุณป้ามีเนื้อหมูขายไหมคะมีขาย
ปลาลูก
เอาเอาเนื้อเนี่ยก็ได้ค่ะ
กิโลนะ
อันนี้อ่ะ
เยี่ยมะ
เนี่ย
ไข่ไก่
อันนี้อ่ะ
ไข่เป็ดไง
<laughs> เก่ง
นี่เราก็ซื้อนี่ผักเอาไว้กินนี่แล้วก็มีหมู หั่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไข่
แล้วก็ไข่เหลือเส้นเนาะ
เตรียมพร้อมกับมาม่าหม้อไฟเรียบร้อยแล้ว
ดูเหมือนจะทำชาบูเลยเนาะ
เออก็มันเหมือนหน้าแล้วเนี่ย
ไปขึ้นรถค่ะ
ไปค่ะ
อุ้ยไปค่ะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะคะ ดิฉันรับหน้าที่เป็นโชเฟอร์ขับอีก แล้ว
Smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.
ไปเคยมาแล้วปะ
ใช่ฉันเคยมาแล้ว
คือมาทางนี้เหมือนกันปะ
ไม่ไม่ได้เข้ามาลึกขนาดนี้
ใช่เหรอ
ใช่จะอยู่ซีนเอยอยู่โซนแบบ scenery อะไรอย่างเงี้ยโซนนั้น
โอ้ไฮโซ
ใช่แบบโซนไฮโซ
สวนผึ้งมีอะไร
ถ้าส่วน
เหมือนเหมือนเขาใหญ่ปะเอาอย่างเงี้ยเอาสวนผึ้งเหมือนเขาใหญ่ไหม
สวนผึ้งอะคล้ายเขาใหญ่เลยแบบ feel คือแบบเหมือนเขาใหญ่เลย
อ่า อ่า
ใช่แต่ว่าเหมือนแบบถ้าโซนเขาใหญ่อะมันจะรู้สึกว่าภูเขาเยอะอะไรเยอะกว่า
อืมอืม
เออแต่ที่เหมือนแบบนี่ไปดูมาใช่ป่ะเหมือนสวนผึ้งอ่ะก็คือเหมือนเป็นอำเภอในจังหวัดราชบุรีเว้ยที่แบบเหมือนแบบมีภูเขาล้อมรอบอำเภอนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีธรรมชาติมีลำธารบลาบลาอะไรเงี้ย
อืม อย่างเราไปเขาใหญ่อย่างเงี้ยใช่ปะเราไปหน้าหนาวอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเออเขาใหญ่หนาวไปส่องสัตว์ได้ไปอะไรได้ที่นี่อะทำอะไรได้บ้าง
ถ้าที่นี่นะส่วนใหญ่คนที่มาจะมาแบบพักผ่อนสบายๆ camping feel camping เหมือนที่เรามาเลยนะ
อ๋อแต่นี่รู้สึกว่าถ้าถ้าสมมติว่ามาสวนผึ้งราชบุรีอ่ะ
อ่า
นี่รู้สึกว่ามันแอบเงียบกว่า
เออใช่
เขาใหญ่
ใช่
ดูจากรถอ่ะอย่างอย่างทางที่เรามารถไม่ไม่ค่อยมีรถพลุกพล่านเลย
ใช่
หรือว่าเราหลงวะ
เลยเราไม่ลงเรามาตามแม่
โอเค เราไม่โล่งเหรอ
<laughs> เราไม่ลงแต่เสียงลงแต่เสียงลงโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักเลย
เราไม่โล่ง
yeah
สายลมพัดมา สายลมพัดมา เต็มข้างหู นกน้อยฮ้องดัง ประสานเสียงเพลง เสียงนาฬิกา
ทุกคนตอนนี้ถึงที่พักแล้วจ้า
ที่พักของเราชื่อว่าริมทาราแคมปิ้งสามารถเอาเต็นท์มากางได้แล้วก็สามารถเอารถบ้านมาจอดได้เหมือนกันนะคะแล้วขอแนะนำให้มาวันธรรมดาดีกว่าเพราะวันธรรมดาคนอาจจะน้อยเราสามารถแบบขับรถบ้านเข้ามาจอดในในที่ที่แบบว่าใน location ที่เราอยากจอดได้ตอนนี้เราก็เลือก location แล้วค่ะ location นี้นะคะสวยไหม
นี่
เดี๋ยวเราก็จะทำการเนรมิตรถบ้านให้เป็นสถานที่ตั้งแคมป์ของเรา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทัวร์ในรถบ้านด้วยแล้วก็ทัวร์ในสถานที่พักของเราด้วยแล้วเราจะไปเล่นน้ำกันด้วยนะคะที่พักนี้ติดริมน้ำบอกเลยว่าอากาศเย็นมากตอนคืนประมาณสิบกว่าองศา เดี๋ยวเราช่วยกัน
กลางก่อน
กางก่อนมา
ไปเริ่ม
เริ่ม
เริ่มเลย ไปเลย
เขาก็สอนเราแล้วนะคะกับการใช้ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายในรถนะคะ
ออกแรงอีกค่ะออกแรงอีก
ต้องดึงออกเออดึงออกก่อนเออนี่ไงดึงออกให้สุด
ใช่ดึงออกมาให้สุ อ่ะเรียบร้อย
อ่ะปล่อยดิ อู้ perfect
ตั้งทำแบบละ
perfect
เออทำไมไม่ตั้ง
อันนี้เราก็ได้เซตเตรียมแล้วนะคะ ชุดพวกนี้ทุกอย่างเลย เขามีบริการให้ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วดูสิ
ใช่
มีหมดเลย
นี่มอโตมอทอดมีหมดเลย
ใช่มีจาน มีแก้ว แล้วก็มีช้อนส้อม แล้วก็มีมีดด้วย
โต๊ะเก้าอี้มาหมดเลย
ใช่
คือทุกอย่างครบพร้อม
คนดูดูดู
วู
นี้่
ตรงนี้ รถคันนี้นะคะสามารถนอนได้ สี่ถึงห้า คนอ่ะบนนี้สามารถยืดออกมาตรงนี้ทำเป็นเตียงได้นี่ในโซนนี้ก็สามารถนั่งกินข้าวด้วยกันได้สี่ห้า
ใช่
คน
กว้างมากอยู่นะ
ก็มีปลั๊กไฟให้ชาร์จด้วยมีแอร์นะคะตรงนี้คือแอร์
โซนครัวตรงนี้จะมีไมโครเวฟนี่
ไมโครเวฟเออ
ใช่ แล้วก็มีอ่างล้างมงล้างมือต่างๆ นี่
ผ้าเช็ดตัวให้ด้วย
มีผ้าเช็ดตัว มี slipper ให้
เออ อ่า
อันนี้นะจะเป็นตู้เย็นทุกคน นี่ดูดูตู้เย็น นี่
เออมีตู้เย็นเก็บความเย็นมีเสบียงอยู่พร้อมเฮ้ยเวลาไปกลางป่าทำไงเขามีห้องน้ำมาทุกคนไม่น่าเกลียดนะไม่ไม่เล็กมากก็ไม่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
เรามีเสบียงพร้อม
ถ้าแบบจะอื้อเหรอ
เออ
อุ้ย
ไหน อุ้ยระวังระวัง
หัวโขก อุ้ยแบบอื้อได้
เออ เห็นไหมน้องแบร์สบาย
ถือว่าเลิศ ตอบโจทย์
ฉัน เดินทาง มาแสนไกล ห่าง จากความอ้างว้างเดียวดาย มาเพื่อพบแสงตะวัน ที่สาดแสง
นี่ทุกคน ชุดพร้อมเวอร์
ไปเล่นน้ำกัน
ใช่
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งบรรยากาศดีมากทุกคนดู
จริง
ดูวิวดิหมุนพร้อมกันไป นี่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ดูดิต้นไม้แบบโคตรดีอะทุกคน
จริง เราจะพาไป survey สถานที่
เออใช่อะที่นี่นะคะสามารถมากางเต็นท์ได้แล้วก็มาจอดรถบ้านได้นะคะเพียงเสียค่าใช้บริการนะคะคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่นี่เขาก็มีที่ที่ให้ต่อไฟมีร้านค้าแบบขายแบบอุปกรณ์ฉุกเฉินมีอาหารขายแบบหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีห้องน้ำให้ใช้บริการด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
และที่สำคัญเขามีแบบ มีให้เล่นน้ำด้วย
อ่าจริง
เพราะเขาอยู่ติดริมลำธารนะคะเธอดูนี่ดิ สวยเนาะ
สวย
สวยตรงต้นไม้ต้นไม้มันแบบร่มรื่นมากเลยอะ พร้อมยัง
พร้อมมาก
พร้อมเล่นน้ำยัง
อุ้ยมันจะหนาวไหมอะแบร์
ไม่กลัวค่ะ
เออ
โอ้น้ำเย็น ดูว่าน้ำเย็น
ดู
แล้วก็ลง
เออ
ไม่ลึกเห็นไหม
เดี๋ยวเราไป
อุ้ยลอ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 ย
น้องแม่ลอยไปแล้ว
ลอย
You got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be
เออ
บรรยากาศโคตรดีเลยดูข้างหน้าเลย
Now you're all gone, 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 my friend. Oh Lord, guess you fooled me once.
เป็นเหตุระทึกเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีคนเห็นช้างเนี่ยค่ะลื่นตกคลองแล้วก็ลอยมากับน้ำสุดท้ายเนี่ยมันรอดหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันค่ะ
ไม่มีความหมายจ้ะ มันไม่มีความหมาย
อะไรอ่ะ
อร่อยจังเลย
อ๋อ
ให้มันไหม้หน่อยดีไหม
เป็นคุณบิดา
มาค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในรถบ้านแล้วนะคะเรากำลังจะมาปูเตียงโดยการที่เราจะนี่เก็บโต๊ะก่อนนะคะตอนนี้นะคะสิบแปดองศาค่ะเราก็เลยทำการไม่เปิดแอร์นอนแต่ทำการเปิดพัดลมระบายอากาศนอนซึ่ง เย็นมากนะคะแล้วก็น้ำเย็นมากที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นนะทุกคน เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลย ตอนนี้นะคะหญิงแบร์นะคะก็จัดเตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาของเตียงนอนของเราทั้งสี่คนนะคะว่านอนในรถบ้านคันเดียวเราจะนอนกันยังไงเป็นไรก่อน พอกางเตียงปุ๊บพื้นที่มันก็จะแอบแคบนิดนึงนะคะแต่แบร์สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะเมื่อกี้ลองนอนแล้วพอดีเป๊ะนะคะข้างบนนอนได้กี่คนคะ
ได้อีกสองคน
จริงๆได้สามคนด้วยนะถ้าตัวเล็กอ่ะ
ก็รู้สึกว่าอากาศมันหนาวแล้วช่วงนี้ประมาณสิบแปดองศานะคะสำหรับคืนนี้ที่ ราชบุรีนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับคืนนี้นะคะเดี๋ยวแบร์ขอตัว Good Night Beauty Sleeping Beauty ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะในบรรยากาศตอนเช้าแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูริมลำธารพูดแบบเบลอๆเพราะว่าวันนี้ง่วงนอนไม่ไหวแล้วสู่ Good night ค่ะ Good night kiss หนึ่งสองสาม ว้า Good night ค่ะ
ลอง ให้เธอลอง มองออกไป ให้ไกล เธอจะเห็น ข้างใน ของสิ่งนั้น อยู่ตรงนั้น เธออยู่ตรงนั้น อยู่กับสิ่งที่เธอฝัน ที่เธอปรารถนา
การมานอนรถบ้านกับการมากางเต็นท์มันต่างกันปะ
คำถามดี แต่คิดว่ามันต่างกัน กางเต็นท์อย่างเงี้ย เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์กางเต็นท์เตรียมหา location ต้องมาถึง location ก่อนคนอื่นเขา เพราะว่าเราอยากจะได้หาสถานที่ที่มันกางแล้วมันดีที่สุด แต่การมานอนรถบ้านอย่างเงี้ยเราแบบแทบจะแบบไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการเครื่องนอนอะไรเลย เราสามารถ ขับ ไป นอนไปจอดจุดไหนก็ได้ แต่เราอาจจะไม่ได้แบบว่ามาในจุดที่อ่ะริมน้ำอย่างเงี้ยเพราะแผ่นดินอาจจะทรุดหรือว่ามาไม่ได้เหมือนกางเต็นท์เขาแต่มันก็คนละ feel กัน อยากให้คนมาลองทั้งสองเลยว่ามันแบบการนอนแบบรถบ้านก็ดี การนอนแบบเต็นท์มันก็ดี ใช่ ถ้าใครเบื่อแบบเต็นท์แล้วก็ลองรถนอนมานอนรถบ้านดู
อืมแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านห้วยน้ำใส
อ่า
หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสเขาขึ้นชื่อว่าเป็นแม่กำปองสองของราชบุรี เราจะไปสัมผัสบรรยากาศแม่กำปองกันอีกครั้ง โดยที่เราไปเช้าๆแหละอากาศหนาวๆนี่แหละจะไปดูกันว่าหมู่บ้านเขาจะเหมือนแม่กำปองอย่างที่คนอื่นเขาบอกจริงหรือเปล่า ตามมาดูกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้วออกมาจากที่จอดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปต่อที่หมู่บ้านห้วยน้ำใสนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel Sneak Out หนีเที่ยวกับรายการหนีเที่ยวด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย บาย เย้ ไปขึ้นรถ